คลิปนี้มาส่องเรื่องราวทั่วไปของน้องลิซ่าค่ะ ล่าสุดนะคะ BLACKPINK The Game เขาได้ปล่อยคอนเทนต์ใหม่เป็น BLACKPINK นะคะ ใส่ชุดฮันบกที่ก่อนหน้านี้เคย spoil ออกมาค่ะ ล่าสุดเห็นเต้าลิสของเรานะคะ สวยมากกำลังประทับตาอะไรอยู่คะเต้าลิสสวยมากๆเลยค่ะ เป็นอีกหนึ่งลุคนะคะที่ไม่ค่อยได้เห็น แล้วก็นอกจากนี้ค่ะเกี่ยวกับนิตยสารวีฉบับน้องลิซ่าจะออกจำหน่ายเวลาประมาณแปดนาฬิกาตามเวลาอเมริกา หรือว่าสองทุ่มตามเวลาไทยนะคะ และสิ่งที่น้องลิซ่าหยิบจับนะคะ นอกจากชาไทยที่ตอนนี้เป็นกระแสมากๆ นั่นก็คือช่วงนี้น้องลิซ่าขายโพลีนอย่างต่อเนื่องนะคะสำหรับกระเป๋า อย่างล่าสุดน้องลิซ่าก็ได้นำเสนอโพลีนอีกแล้วนะคะเนี่ยสำหรับการเที่ยวมาลดีฟค่ะ แล้วก็ขายโพลีนอย่างต่อเนื่องเลย ไม่รู้ว่าจะมีข่าวดีอะไรหรือเปล่าล่ะคะเนี่ยเกี่ยวกับโพลีนน่ะนะและล่าสุดสำหรับจักรยานของน้องลิซ่าค่ะ ก็ลามไปถึงร้านขายจักรยานญี่ปุ่นมือสองแล้วค่ะ อย่างร้านนี้บอกว่าทรงนี้ที่ร้านมีนะคะ ว่าอย่างนั้นแม่แม่แม่หยิบจับอะไรนะคะ ก็บอกแล้วว่าทุกคนเนี่ยจะตามรอย ต่อมาค่ะนี่คือ Rockstar Version Air การบินไทยนะคะแมสข้ามปี Baby I'm a Rockstar ฉบับพนักงานต้อนรับบนเครื่องค่ะ เอ๋ปลาซึ่งพี่เขาก็แบบว่า performance จัดปังนะคะ นี่คืองานปีใหม่บริษัทว่าอย่างนั้นค่ะ การบินฉบับใหม่ Rockstar Air การบินไทย ก็เดินสับๆเดินเวอร์ Victoria's Secret ไปเลยสิคะ เรียกได้ว่า topic ชาไทยนะคะของน้องลิซ่าถูกพูดถึงไปอย่างน้อยหนึ่งอาทิตย์แน่ๆนะนี่คือ standard ของน้องลิซ่าเพราะว่าพูดถึงหยิบจับอะไรนี่ก็จะกลายเป็นสินค้าตามหานะคะเป็น Talk of the Town น้องลิซ่าหยิบจับอะไรก็ mass ไปหมด อันนี้ก็คือไม่เกินจริงค่ะ ซึ่งปีนี้แอดว่าโอ้โหหนาวมาก หนาวลากยาวนะคะ ใครที่เป็นหวัดแล้วก็ไม่สบายนี่ก็ต้องดูแลตัวเองหนักๆเลยนะคะ ซึ่งแอดก็เช่นกันนะแม่คือเป็นหวัดไปแล้วนะคะ แล้วก็ไปหาคุณหมอมาแล้วนะคะ ทานยาอะไรเรียบร้อยค่ะ แต่ว่าคุณหมอก็บอกว่าอ่าหลังจากที่ยาหมดนี่นะคะ มันก็จะเป็นเอฟเฟกต์เสียงแหบประมาณนี้เพื่อนๆน้ำมูกนะคะ ก็ต้องกราบขออภัยเป็นอย่างสูงเลยแม่ เป็นการเป็นหวัดที่ยาวนานจริงๆนะคะ แม่ๆก็ดูแลตัวเองด้วยนะ